นานาสาระกับกรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลาง ในฐานะผู้จัดหลักสูตรนักบริหารการเงินการคลังภาครัฐระดับสูง หรือบงสรุ่นที่ 1 ได้จัดพิธีปิดและมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าอบรมหลักสูตรดังกล่าว โดยมีนายพงษ์ภานุ เศวตรุน รองปลัดกระทรวงการคลัง หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านรายจ่ายและหนี้สินเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายมนัส แจ่มเวหา อธิบดีกรมบัญชีกลาง พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงร่วมงาน ในการนี้ยังได้รับฟังการบรรยายพิเศษเรื่องการบริหารการเงินการคลังตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โดยดร.สุเมธ ตันติเวชกุล และเรื่องกฎหมายปกครองและวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิติศักดิ์ ปกติ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการและวางแผนด้านการเงินการคลัง และเงินงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตามเจตนารมณ์ของหลักสูตรนักบริหารการเงินการคลังภาครัฐระดับสูง